โกนหนวดก็หล่อเลยนี่หว่า ก็โกนหนวดปุ๊บหล่อเลยอ่ะ ดูดีเลย ตัดผมอีกสักหน่อยนี่โอ้โห ก็หล่อ แนวนี้ครับ summer หรือว่าใครซื้อให้ผมก็ไม่รู้ แล้วก็กางเกงสีแบบ หม่นๆแบบไม่ได้ซัก แล้วก็ รองเท้า บ้านแม่จีนซื้อให้ครับ เสื้อมันหรือเสื้อผมไม่รู้ <laughs> หรือใครซื้อให้ผมไม่แน่ใจ เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง โอ้ยเซ็กซี่ โอ้